เรื่องราวฟุตบอลต่างประเทศกันบ้างเมื่อวานนี้นะคะมีศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก
ครับ
ซึ่งแฟนๆกีฬาชาวไทยอาจจะลุ้นกันหน่อยเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะเจอกับอูราวะเรดที่มีบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา
อืม อืม
หลายคนก็หวังว่าเอ๊ะประกาศ 11 รายชื่อออกมาจะมีชื่อบุ๊กไหม
อืม
ไม่มีมีชื่อเป็นตัวสำรองนะคะเราก็เมื่อวานก็น่าเสียดาย
ครับ
ที่ไม่ได้รับโอกาสลงสนามด้วยนะคะเล่นกันที่ซาอุดิอาระเบียที่เมืองเจดด้านะคะสนามคิงอับดุลลาสปอร์ตซิตี้ค่ะ คือซิตี้เนี่ยนะคะกว่าจะได้ประตูขึ้นนำเนี่ยต้องรอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก แล้วเป็นการสกัดบอลแล้วมันไม่ดีอ่ะสุดท้ายเข้าประตูตัวเองด้วยนะของมาริอุสฮอยบราเทนนะคะแล้วหลังจากนั้นครึ่งหลังเหมือนพอได้ประตูขึ้นนำก็เล่นง่ายขึ้น
อืม
ครึ่งหลังก็มาได้ประตูนำ 2-0 นะคะในนาทีที่ 52 จากโควาซิสแล้วก็สกอร์ไหลๆเป็น 3-0 นะคะจากแบร์นาโดซิลวาแล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้ก็เลยทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยผ่านเข้าไปชิงแชมป์ฟุตบอลสโมสรโลกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร
อืม
เพราะว่าเขาเพิ่งมาเคยเล่นถ้วยเนี้ยครั้งแรก
ใช่
แล้วก็เป๊ปให้สัมภาษณ์ก่อนจะเดินทางไปซาอุดิอาระเบียด้วยซ้ำว่าหมายมั่นปั้นมือ
อืม
กับถ้วยนี้นะก็จะไปเจอกันกับฟูมิเนนเซ่นะคะแชมป์อเมริกาใต้จากบราซิลนะคะแข่งขันกันวันศุกร์นี้ 22 ธันวาคมก็ที่สนามเดิมเลยค่ะ King Abdullah Sport City นะคะ
ครับ
ซึ่งเป๊ปเขาก็บอกนะหลังจากจบเกมการแข่งขัน เขาบอกว่าผู้เล่นทุกคนน่ะรู้ดีถึงความสำคัญในการแข่งขันรายการนี้กับสโมสรเพราะว่าการที่จะได้มาแข่งขันในรายการนี้ ผลงานก่อนหน้ามันต้องยอดเยี่ยมต้องได้แชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป๊ปเขาก็คง ก็เป๊ปกับแมนเชสเตอร์ซิตี้พยายามมากี่ปีแล้วนะเนาะ
อืม อืมอืม
กับการคว้าแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกว่าจะได้เป๊ปก็เลยบอกว่าซึ่งไอการคว้าแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วได้มาแข่งฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ย
อืม
มันอาจจะผ่านเข้ามาในชีวิตแค่ครั้งเดียวก็เป็นไปได้
อืมอืม
ก็รู้ว่าทุกคนแบบ เข้าใจในเรื่องนี้แล้วก็บอกต่อว่าเดี๋ยวต้องเจอกับฟูมิเนนเซ่เนี่ยก็จะเริ่มไปศึกษาวิธีการเล่นของคู่แข่งเลยแล้วก็ในรอบชิงจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดแต่ว่าณตอนนี้สิ่งสำคัญที่นักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องทำก็คือต้องพักก่อน
อืม
เนื่องจากว่าถ้าดูจากโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยฟูมิเนนเซ่อาจจะได้เปรียบเรื่องของเวลาในการฟื้นฟูสภาพร่างกาย
เออเขาเตะก่อนวันหนึ่งอื่ม
ใช แล้ววันนัดชิง 22 ธันวาคมนี้นั่นหมายความว่าฟูมิเนนเซ่ก็ได้พักมากกว่า 1 วัน
อ่า
อืม
ส่วนอูราวะเรดนี่ก็ต้องไปชิงที่ 3
เอา
ครับ
กับอัลอาลีนะคะ
อาลี
ใช่นะครับ
ก็เป็นโอกาสของเอกนิษฐ์แล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมนัดชิงที่สาม
อืม
ว่าสองเกมไม่ได้เล่นเลย
คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับในช่วงที่อุรุบาเปลี่ยนตัวในครึ่งหลังเนี่ยนะเขาส่งตัวรุกลงไปเนี่ย
อืม
เปลี่ยนทีละ2คนนะ
อืม
เปลี่ยน2คนแรกแล้วก็ทยอยเปลี่ยนอีก2คนเนี่ยมันเหลือโควต้าอีกหนึ่งไง
อ่าใช่
อีกหนึ่งผมมั่นใจว่ามันจะต้องเป็นของเอกนิษฐ์แน่ๆ
อ่า
นะครับเพราะว่าเขาก็วอร์มอยู่ข้างสนามแล้วผมก็เห็นอยู่นะฮะแต่ปรากฏว่า
อืมอืม ไม่ใช่
ปรากฏว่าเคนยิวาโอะกัปตันทีมของอุระวะในเกมนี้ที่เล่นกลางรับนะฮะดันไปเจ็บ
อ่า อ่า อ๋อ
อืม
พอเจ็บปุ๊บเขาก็ต้องเปลี่ยนเอากลางรับไปแทนกลางรับนะฮะก็คือเปลี่ยนเอาไคชิบะโตะลงมาเล่นแทนโอ้โหน่า
อ่า เรียบร้อยอืม จบ
บุ๊กก็
เสียดาย
เลย
เลยอด
นะ
อืมอด
อืม
<laughs> คือถ้าไม่เจ็บอาจจะเป็นโอกาสของเอกนิษฐ์ก็ได้สำหรับตัวสำรองคนสุดท้าย
อืม อืม
นะครับคือเกมแบบนี้เราอยากให้นักเตะไทยไปสัมผัสเกมสักนิดหนึ่งก็ยังดี
อืม
นะครับมันหาได้ยากนะที่จะไปเล่นกับทีมระดับแมนซิตี้นะครับในเกมที่มีความหมายนะครับที่ไม่ใช่เกมอุ่นเครื่อง
อืม อืม
อืม
อืม
นะน่าเสียดายไปก็หวังว่าในเกมรอบชิงอันดับ3นะสกอร์ซ่าน่าจะให้โอกาสเจ้า
ค่ะ
อืม
บุ๊กลงเตะบ้าง
อืม
นะ
นะครับอ่ะก็จะเจอกับอามารีนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ส่วนคู่ชิงก็ถือว่าถูกคู่แหละแชมป์ยุโรปเจอกับแชมป์อเมริกาใต้นะครับ
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา